โครงการนิคมอุตสาหกรรมท่าเรือน้ำลึกทวายนั้นเป็นเขตอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะที่ไทยและพม่ามีความร่วมมือกันค่ะและได้เริ่มมีการพัฒนาสาธารณูปโภคมารองรับซึ่งจะต้องผ่านเขตชุมชนของกะเหรี่ยงทางตะวันออกของเมืองทวายนั่นก็ทำให้คนในชุมชนกังวลนะคะว่าการพัฒนาครั้งนี้จะทำให้อนาคตของพวกเขาเปลี่ยนไปติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
คาเมอเทล ชุมชนเล็กๆแห่งนี้อยู่ทางตะวันออกของเมืองทวาย ประเทศพม่า คนที่นี่ส่วนใหญ่เป็นกะเหรี่ยงที่ปลูกหมากเป็นอาชีพหลัก
တော့ကျလေရဒူရနေဦးရရကလကျသူရတဲ့တော့ရတနာဝရတဲ့တော့တန်တဘလပချာမီတမီရဘမခွေပသက်ထေဝဘူမီတဝရပကောမ
ความกังวลว่าจะไม่สามารถปลูกหมากหรืออยู่ในที่ดินของตนเองได้ เพราะถนนสายใหม่กำลังตัดผ่านชุมชน มุ่งไปสู่ท่าเรือน้ำลึกทวาย เขตเศรษฐกิจพิเศษที่คนทั่วโลกรับรู้ว่าจะเป็นแหล่งอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่คนที่คาเมอเทลยังมีคำถามว่ามันส่งผลดีหรือร้ายกับชีวิตพวกเขากันแน่
การมีถนน มีทั้งผลประโยชน์และมีทั้งผลกระทบ แต่การเกิดผลกระทบหรือผลประโยชน์
กลวยนี่เลย
ระดับหมู่บ้าน
ไม่แก่หรอนี่เลย มุจาดา เล ก็แก่เบลอเราก็โอ้ละมั้ง ตาอะไรก็โอ้ตาเออก็โอ้
ยเมยละตมุยยเลเรกเตนะปอเนี่ยเปโตรในชินเตรีบะมาเจอีมาเจนโอเจนโอเจยเมเตนะยนะตามาละ
การก่อสร้างยังคงดำเนินต่อ ชาวบ้านบางส่วนได้เงินชดเชยแลกกับการต้องอพยพไปอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย หรือสามารถทำกินแบบที่เคยทำได้ ผู้คนที่เหลือทั้งกะเหรี่ยงพุทธและคริสต์รวมตัวกันเป็นคณะกรรมการพัฒนาชีวิตชุมชนคาเมอเทลเพื่อความยั่งยืน ร่วมกันอธิษฐานเพื่อปกป้องแผ่นดินของพวกเขาให้คนรุ่นหลัง
ခဆုညာဟာနေနေမောခဆုညာဟာနေနေပဖို့ပလီတေဖာညာလကဒိုရာဒီဆုညာတေဖာညာအဝနေနေပတာကွာဆိုဟနေနေလေပတာဖိတာမလေပမာအော်ရာမိချေမူဝရပခုကဟုကရကေပတာနေနေမေတန်တနေစမေတိုလေပကြည့်ဘူးပါပတာခွတ်တရနေမေတိုလေပကြည့်ဘူးပါနေပဖို့ပလီတေဖာညာလေ လက်ခိတေဖာအဝနေရတော့ ကဲကဲတော့တာကောတာခဲနေနေအနေမီတာပွဲတေပတာကိုတာဝလော။
ชาวกะเหรี่ยงที่นี่บอกว่าการเมืองทำให้เขาต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลง ผู้คนต่างถิ่นเข้ามาพร้อมกับบอกว่าจะมีการพัฒนา แต่สิ่งที่คนที่นี่ต้องการคือ การพัฒนาที่ไม่นำมาซึ่งการทำลายวิถี และทางเลือกของชีวิตที่มีไม่มากนัก นักข่าวพลเมืองอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก รายงาน